ที่ที่ลูกบอกว่าเคยมีภาวะที่เรียกว่าอยากตายอะภาวะตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ยิ่งการปฏิบัติ การทำความดีมากเท่าไหร่ การที่จะเจอเรียกว่าสภาวะแล้วบททดสอบจิตเราตรงเนี้ย ทุกคนต้องเจอเลยแหละ แม่ยังเจอเลย แม่ยังเจอภาวะตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเลย ในช่วงที่แรกๆที่ท่านมา และเราเกิดภาวะเรียกว่าปัญหารุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง การงาน ความรัก แล้วก็สุขภาพ แม่เจอทุกด้านเลยไง แม่ถึงบอกว่า เจอรอบด้านเลยอะ แล้ว แล้วกูจะอยู่ไปทำไมวะเนี่ย ตายดีกว่าอย่างเงี้ย แบบหนี หนี หนีความทุกข์อะ จะหนีความทุกข์ไปด้วยความตายมันไม่ใช่ไงลูก ในภาวะที่เจอตรงเนี้ย เมื่อเรา เมื่อเราได้เห็นและเรามาเข้าใจ และพอเรามีสติ พอหันมาปฏิบัติทำสมาธิ เราก็ตื่นออกมาจากห้วงแห่งทุกข์ตรงนั้นได้ไง มันเป็นหลุม มันเป็นหลุมดำ ที่ทำให้เราไปตกอยู่ช่วงขณะหนึ่งใช่ปะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ตกอยู่ในห้วงแห่งทุกข์ตรงเนี้ยขณะหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีสติขึ้นมาปุ๊บอะ มันก็จะตกลึกเข้าไปอีก แต่นี่พอเราตกไปปุ๊บ มันตื่นขึ้นมา ดึงตัวเองขึ้นมาได้ มีสติขึ้นมาได้ แล้วเข้าใจไหม เข้าใจใช่ปะ
ใช่
ทำให้เราได้เรียนรู้นะว่า เออ ภาวะตรงเนี้ย มันทำให้เราแกร่งขึ้นปะ
แก่งขึ้น แล้วมันสอนเราสอนตัวลูกด้วยเจ้าค่ะว่า
เออ
สภาวะที่เกิดขึ้น มัน
พูดถึง
มันถึง
ทำให้เราเข้าถึงในสภาวะ
ใช่
ที่เป็นทุกข์ และเวลาการที่ลูกได้ช่วยคน ในการที่ใช้ไพ่ในเปิด การเปิดไพ่ดูดวงหรือว่าอะไรเนี้ย เราเข้าใจถึงความทุกข์ของคนคนนั้นได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเป็นคนของเบื้องบนน่ะ เป็น เป็นลูกของเทพเทวาเนี่ย เราต้องถูกบททดสอบ เรียกว่าประสบการณ์จริงอะ ต้องเจอกับตัวเอง เพื่อที่จะมาใช้ในความเป็นจริง และธรรมของพระมารดา ธรรมของเทพเทวาน่ะ คือความจริงนะ ความจริงล้วนๆเลย ไม่ใช่มายานะ เราต้องเจอกับความจริงอะ อันนี้มันคือความจริงนะ ใช่ปะแล้วเราข้ามมันได้
ใช่เจ้าค่ะ
พอข้ามมันได้เราเห็นธรรมปะ เห็นสัจธรรมปะ
เห็น
ว่าอ๋อ มัน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเกิดได้ มันก็ดับได้ด้วยตัวเราเอง ใช่ปะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราไม่ไปคิด ไม่ไปใส่ใจกับมัน ใช่ปะ จริงปะ
จริงค่ะไม่ไปย้ำคิดย้ำทำกับมัน
เออ
ให้มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็เดินหน้า ทำต่อไปทำความดีต่อไป
เออ นะ วันนี้ก็เป็นวิทยาทานนะ แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนที่ ที่ว่ามีความคิดลบ มีความทุกข์ มีความท้อ มีความเหนื่อย มันมีสิ่งต่างๆเข้ามากระทบใจเราได้ตลอดเวลา ก็ขอให้ทุกคนน่ะผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็พาตัวเองนั้นน่ะข้ามพ้น แล้วก็มีแรงกำลัง แล้วก็แรงผลักดันในการเดินทางสายธรรมสายเทพที่ดีต่อไปนะ สาธุ